ค่ะ
คือถ้าก็อย่างที่เราคุยว่า เอาให้ดีก็คือต้องชนะ
ต้องชนะ 3-0 3-1
ใช่
สบายใจมากกว่านะคะ
คือ 3-2 ก็เรียกว่า ก็ยังเหนื่อย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเพราะว่าที่สำคัญคือทีมที่มีผลในการแพ้ชนะ แข่งไล่หลังหมด
อืม โอ้โห
คือแม่บีหลังยอดเยี่ยมเอเชียครับ จักริดจันไตรเสิร์ฟให้กับเมืองพล ไม่ทันไรกีซแล้ว จิรายุครับแก้บอล มาที่ธนายุทธสมหนวดณัฐพล ตียาวๆครับบีหลังลูกนี้3 เมตร ไม่ต้องคุยอะไรกันแล้วครับจักริดถนอมน้อยครับ จำเสิร์ฟมาใส่หนักๆสุภชัย วรินทร์ต้องเล่น อัศนพันธ์ขอเอาแค่ข้ามก่อนครับ นั่นแหละครับไม่ได้เช็คตัวเซตอยู่แดนหน้าครับ เขาคือเงินนะ
<laughs> เงินรางวัลนะคะ
ล้นครับไม่เล่นครับไม่เล่นเดี๋ยวดูว่าเสียหายไหม อย่างนี้ไม่เสียหายครับอย่างนี้ไม่เสียหาย
อือหือ
ธีรพัฒน์เสิร์ฟวรินทร์ ยกครับวรินทร์ที่ของหลังนั่นแหละครับตีฉลาดของวรินทร์
อืม อ่า
แอคแล้วความเขี้ยวความเก่าแล้วมันสู้ประเสริฐนิกรกุลไม่ได้ ก็ส่งกำลังใจเชียร์กันต่อครับสำหรับเมืองพลบัณฑิตเอเชีย ยังไม่ตกชั้นนะครับอย่างที่เรียน ต้อง วันนี้ต้องรีบโทรศัพท์ไปคุยกับปู่กัญญา <laughs> เนี่ยครับ ไอ้บอลมึงแก้มาง่ายๆ
นะคะ
เป็น match point ครับของประเสริฐนิกรกุล ต้องยื้อครับต้องเซฟให้ได้ โอ้โหตีออกเองครับอัศนพันธ์
อืม เป็นไงคะจะ challenge ไหมคะ?